บุ๋ม-ปนัดดา ขอปิดอู่ที่ลูกคนที่3ลั่น สามียกบ้านสวนคลองเก้าพื้นที่4ไร่เป็นของขวัญ ยกสวน4ไร่รับขวัญลูก คุณแม่ลูกสามสุดสตรองบุ๋ม-ปนัดดาอุ้มท้องลูกชายอายุครรภ์5เดือน มาบอกข่าวที่นายเอนเตอร์เทนเป็นที่แรก แต่เนื่องด้วยปีนี้อายุอานามปาไป 48 ปีละ ก็เลยขอพึ่งวิธีการทางการแพทย์เพื่อลดความเสี่ยงของเจ้าตัวน้อย ท้องนี้ไม่เซอร์ไพรส์นะคะ บอกก่อนเลย ตอนนี้ตั้งท้องได้5เดือนแล้ว ลูกเป็นเพศชาย ครั้งนี้คุณหมอเป็นคนทำให้ค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ติดเลยในทันที เราต้องฝากไข่ถึง2รอบ แต่พอรู้ว่าตั้งท้องก็ดีใจมาก เพราะเราตั้งใจอยากจะมีน้องอีกคน เพื่อเป็นเพื่อนเล่นให้กับน้องอเล็ก เพราะเราเป็นห่วงเขาเนื่องจากว่าน้องอเล็กกับน้องอันดามัน อายุห่างกันค่อนข้างมาก ก็เลยคิดว่าจะมีลูกอีกสักคน พอรู้ว่าท้องปุ๊บ คุณสามีดีใจมาก เขาดูแลเราดีมาก คอยเตือนให้เรากินข้าว กินไข่ อย่าทำงานหนัก ซึ่งท้องนี้บอกเลยว่าเบามาก เราไม่ได้ทำงานหนักเหมือนครั้งที่ผ่านมา มีเพียงแค่ยกกระสอบข้าว 200 กระสอบ แต่คุณหมอก็บอกว่าท้องนี้ไม่น่าเป็นห่วง เพราะเราร่างกายแข็งแรงดี เพราะคงเป็นที่เราออกกำลังกายและลงพื้นที่ตลอด ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงพร้อมทุกเมื่อ แต่พอแล้วนะคะ ไม่เอาแล้ว ขอเป็นท้องสุดท้ายแล้ว เพราะเราอายุมากแล้ว ส่วนกำหนดคลอดจะเป็นช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ คุณสามีให้อะไรเป็นของขวัญ เขาก็ทำบ้านสวนย่านคลองเก้าบนพื้นที่4ไร่ ให้ครอบครัวค่ะ ส่วนอย่างอื่นต้องรอรุ้นกันต่อไปค่ะ